สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองแกะพิมพ์ ขนมที่แอดทำดูเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้ของเมื่อวานนะ คือทำแล้วก็แค่เอาวางไว้ในห้องที่อุณหภูมิปกตินะคะ ก็อยากจะดูว่าถ้าเราเอามาวันเนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงจะนุ่มอยู่เหมือนเดิมไหม จะ น่าจะกระด้างไหมหรืออะไรไหมนะคะ แล้วจะลอกได้จริงไหม จะละมุนจะหอมนุ่มหนึบปกติไหมนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้จะเป็นดอกเดซี่นะคะ ซึ่งมีแต่คนบอกว่าทำยากมาก แต่ลองดูนะคะว่า ถ้าเป็นแป้งของแอร์แล้วมันจะทำง่ายไหม อันนี้ล้างมือแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันจะแกะยากไหมนะคะ แกะง่ายเนาะ โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะ ลอกดู ลอกทีละชั้นนะคะ โอเคไหมคะ ขออนุญาตทานให้ดูนะคะ ยังนุ่มละ